สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบผม Re Yuuki ในช่วงรีแกะ อี พี ที่ สิบเจ็ด นะครับผม วันนี้ผมจะมา unbox มังงะนะครับผมของค่ายใบเขียวนะ นั่นก็คือรักพิมพ์นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า ในกล่องนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะครับผม อ่า แล้วก็ไอ้กล่องนี้เนี่ยผมสั่งกับทางเพจโมเดลเอ็กการ์ตูนไว้นานแล้วนะครับผม ก็ใช้เวลาชำระเงินประมาณ สาม เดือนนะครับผม เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับผม นะฮะเปิดหน้ากล่องออกมานะครับผม อ่า เราก็จะพบกับเศษ เศษกระดาษ นั่ง เศษกระดาษการ์ตูนนะครับผม อ่า นะครับผม ตรงนี้นะ โอเค ไม่เกี่ยวทิ้งไปนะฮะ นี่ที่สำคัญคือในนี้ต่างหากนะครับผม เทออกมาเลยได้ไหม แป๊บหนึ่งนะฮะ ขอเทก่อนนะฮะอืม แล้วก็ใช้มีดคัตเตอร์ กรีด กรีดบับเบิ้ลต่อนะครับผม ขอตัวแกะก่อนนะครับ โอเคครับ ก็ แกะเสร็จแล้วนะครับผม เรื่องที่ผมสั่งมาก็คือนั่นก็เป็น คลังสยองนะฮะของอาจารย์ อิโต้จุนจินะครับผม ซึ่งก็เป็นเล่ม เป็นเล่มหนาเลยนะครับผมก็ราคาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมทุกเล่มนะนะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะ รวมทั้งหมด ราคาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับผมแล้วก็ ทางร้านเนี่ยได้แถมขนมมาด้วยนะครับผมอ่า โอเคฮะเดี๋ยวเรามาอ่านกันนะฮะว่า หัวเรื่องเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะผมเล่มแรกนะฮะก็จะเป็นหน้าปกของ สาวงามที่ชื่อว่าโทมิเอะนะครับผมอ่า เรื่องนี้ก็จะรวมผลงานของ อาจารย์อิโต้จุนจินะฮะเป็นผลงาน ผลงานรวมเขย่าฝันของอาจารย์อิโต้จุนจิบทโทมิเอะนะครับผมเล่มต้นนะ รู้สึกว่าเล่มนี้เนี่ยจะขาดตลาดนะครับผมเมื่อก่อนนะ แล้วก็รวมไปถึงเล่มสองนะนะอันนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น รวมผลงานเขย่าฝันของอิโต้จุนจิบทโทมิเอะเล่มจบนะครับผมอ่า ซึ่ง ไอ้สองเล่มเนี้ยคือ มันเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันนะผมแล้วก็ เป็นผลงานเรื่องยาวของอาจารย์อิโต้จุนจินะครับผมอ่านะฮะ ประมาณนี้นะผม แล้วก็ เล่มต่อไปนะฮะก็จะเป็น รวมผลงานเขย่าฝันของอิโต้จุนจิ คำสาปตามใจ ฉันของโซอิจินะครับผมอ่า เล่มสามนะฮะก็ งานภาพอาร์คเนี่ยสวยงามนะครับผม นะฮะ โอเคก็ค่อยเก็บนะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราอ่านเล่มต่อไปกันเลยนะครับผม อ่าคลิปนี้มันได้ยาวๆนะเออ นะฮะต่อไปเล่มสี่นะฮะก็เป็น รวมผลงานเขย่าฝันของอิโต้จุนจิอีกแล้วนะผม รักที่ ทรมานของคนตายนะครับผมอ่าเล่มสี่นะฮะ ต่อไปเล่มห้านะครับผม เป็น บ้านที่อยู่ของทหารหนีทัพนะครับผมเล่มห้านะรวมผลงานนะอันนี้นะฮะ ต่อไปชื่อเรื่องเล่มหกก็คือ ตรอกมรณะนะครับผม อ่านะฮะโอเค ไอ้ที่เราอ่านเสร็จแล้วเราจะ ฟังไว้ตรงนี้นะ ต่อไป เล่มที่เจ็ดนะครับผมก็จะเป็น รูปปั้นไร้หัวนะฮะ ผลงานของอาจารย์อิโต้จุนจิอีกแล้วนะครับผมอ่า นะฮะ โอเค ต่อไปเล่มที่แปดนะฮะเสียงคนคางจากท่อน้ำทิ้งนะครับผมเล่มแปดนะฮะรวมผลงานนะอันนี้ อ่างานอาร์ตก็สวยดีนะฮะ อ่า ต่อไปเล่มเก้านะฮะ เมืองแห่ง ป้ายสุสานนะฮะ อ่า งานอาร์ตงานอาร์ตก็สวยตามเคยนะฮะ <laughs> เออ ต่อไปเล่มสิบนะครับผม แฟรงเกนสไตน์นะครับผมอ่า ก็ภาพสวยตามเคยนะฮะเล่มสิบนะ ผลงานจานแกก็สวยแล้วฮะแล้วก็ลายเส้น วาดมาอย่างละเอียดเลยนะครับผม เฉพาะหน้าปกนะฮะยังไม่ได้เช็คด้านในนะฮะต่อไป เล่มสุดท้ายนะครับผมก็คือบึงนะฮะ เอ้ยไม่ใช่บี้นะครับผมพูดผิดนะฮะบี้นะฮะโอเคเล่มนี้ก็เป็นเล่มจบนะฮะ อ่าร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะฮะ นี่ฮะอ่า โอเคประมาณนี้นะผมสำหรับคลิป unbox วันนี้นะครับผม โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืม กด Like กด Subscribe ให้ช่อง Re Yuuki TV ด้วยนะผม แล้วถ้าใคร ใจดีก็ไปติดตามเพจ Ryuki แล้วก็ Twitter Ryuki TV Art ด้วยนะผมอ่า ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิป unbox วันนี้นะฮะ โอเคครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม